สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ครับเจ้ามาฮอด เนาะทะเลปราณบุรีแล้วเนาะถือว่ามื้อนี้ทะเลสีเขียวดีแต่ว่า มันน้ำหนุนขึ้นเนาะน้ำหนุนขึ้นแล้วฟองแห้งเนาะท่านผู้ชมมัน ถ้าฟังเจือนป้องกันแต่ฟังเจือนก็เอาบ่อยู่มันพัดเข้ามาเพพัง ต้นไม้ก็ ล้มเบิดต้นสนเนาะท่านผู้ชมนี่แหละ ความร้ายกาจของ ของทะเลเด้อเวลามันฟองมันมาแห้งๆหั่นน่ะ อาจจะบ่ได้ยินเพราะว่าได้ยินแต่เสียงแต่ลมเนาะเห็นบ่เด้อท่านผู้ชมนี่ นี่เบิ่งเอานี่เนาะ ความสวยงามของทะเลแล้วก็เห็นความ ความร้ายขาดเสี้ยวขาดของ ฟองทะเลเนาะเฮ็ดให้ อ่าเนาะ ป้องกันตะฟังเจือนนี่เพพังไปอีกหมด ที่จริงเพิ่นเพิ่นกำลังสิสร้างใหม่เนาะ อันนี้มันเป็นห้านกินดื่มเก่า เพิ่นกำลังสิสร้าง สร้างใหม่สร้างอันตะฟังเจือนนั่นน่ะแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดดีๆแต่เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว เนาะ เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ทางพุ้นเด้อทาง ทางด้านตะเวนนั่นน่ะออกพู้นเห็นบ่ไกลๆจักหน่อยข้าพเจ้าสิพาไปขี่รถไปชม เนาะเฮ็ดมาแต่พุ่นแหละเฮ็ดแล้วแต่โดนแล้วตัวนั้นได้ อันนั้นอันสี่ห้าปีแล้วเนาะตัวนั้นน่ะเพิ่นกำลังสิเตรียมเฮ็ดลงมาเพราะว่าร้านอาหารแต่กี้แม่น แถวข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ ล้วนแล้วเนี่ยแม่นแม่นน้ำแม่นร้านอาหารกินดื่มมีแคม ทะเลเบิดแหละ คนนี่เต็มรถนี่จอดบ่มีบ่อนจอดแต่ว่าต่อมาเพิ่นก็มีแผนว่า สิเฮ็ด ป้องกันตะฝั่งเจือนซึ่งค่อยว่าร้านกินดื่มต่างๆที่อยู่แคมทะเลบนข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ได้ถูก เนาะ ได้ถูกม้างถูกทำถูกอันให้รื้อออกหมดหอยหอยหอยที่ว่ารื้อออกแม่นบ่ นี่ล่ะหอยที่ว่ารื้อออกเนาะแล้วเพิ่นก็ ปัวแปลง ตาฝั่งเจือนไปนำสุดท้ายทะเลมันก็มา มาฟัดเพพังไปอีกหาเทื่อสองเทื่อสามเนาะเอา แบบนี้แหละท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ อืม อันนี้แม่นแม่นฮ้านที่ว่าลงเรือเนาะ ลงเรือหรือว่าที่ทุบทิ่มหรือบ่ได้ทุบเนาะเพิ่นลงเรือเพิ่นก็เลยว่า วันนั้นทางโครงการเพิ่นยังบ่ทันแล้ว เฮ็ดแล้วเพิ่นก็เลยว่าขอนโยบายสืบต่อ เฮ็ดฮ้านกินดื่มอยู่นี่อีกเนาะสืบต่อเฮ็ดชั่วคราวก็ว่าแม่นนะ เนาะท่านผู้ชม นี่แหละ นี่แหละก็เฮ็ดแบบชั่วคราวไป เบื้องต้นข้าพเจ้าก็สิว่าสิมา มากินอยู่ห้านอันนั้นเนาะห้านอันแม่แมวขาประจำเนาะเจ๊แมวเจ๊แมวเราหั่นเราเป็นคนเสื้อสายจีนเนาะคนไทยเลยเราก็พักพักตรุษจีนเนาะเป็นเวลาแปดวันเนาะเป็นเนี่ยแปดวันพูดวันที่แปดพูดจึงค่อยสิโอ้เป็นป่าแปดวันแล้วเราว่าเขียนไว้ว่ามันแปดวันที่ที่แปดเราค่อยสิมาเปิดขายเราพากันไปเที่ยวข้าพเจ้าก็เลยมาที่ว่าห้านห้านชมดาวแค่เคียงทะเลนี้เนาะชมดาวเคียงทะเลนี่มาเพราะว่าหิวข้าวแล้วเด้บ่กินก็บ่ได้แล้วหิวแฮงเนาะเอาเจ้าก็ขอเนาะพอนี่ละอายุนี่ก็อากาศเย็นดีคือกันเนาะสายแคมทะเลเบิ่งไปชมไปชมไปเบิ่งไปชมไป
သူစိတ်တကြပါခါကြအာရုံပြီးတော့ ရပါ
ข้อมูลတမျိုးပြခဲ့တော့လေတမျိုးလေတမျိုးမမျိုးတာနောက်။